สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MrMoo Channel นะครับ คลิปนี้ครับผมจะพาทุกคนมาทำการใส่คลิป ไม่ใช่ใส่คลิปสิ ใส่ปกคลิปที่แฟนเพจ Facebook ของเรานะครับ หลายครั้งหลายคลิปแล้วนะครับ ทุกคลิปเลยที่ผมลงในแฟนเพจ Facebook เนี่ยผมไม่ค่อยชอบใส่หน้าปกเท่าไหร่ ลงก็คือลงไปเลยนะผมนะ ไม่เหมือน YouTube นะครับ YouTube เนี่ยผมจะใส่หน้าปกด้วยนะครับ ถ้าใครต้องการเอาปกคลิปไปลงในแฟนเพจด้วยเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปทำนะผมนะก่อนที่จะไปทำก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับผมกดแชร์ กดติดตามแล้วกดสั่นกระดิ่งให้MrMoo Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโอเคนะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ ไปชมห้องกันเลยครับโอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็ เราทำหน้าปกใช่ไหมยกตัวอย่างเช่นผมเอาให้ดู เนี่ย Pixel Lab นะ นี่เลยผมทำหน้าปกไว้แล้วนะสมมุตินะเดี๋ยว จะเอาไปใส่ในแฟนเพจ Facebook นะครับ เราต้องมีแอปนี้ครับ Creator Studio ด้วยนะครับ เราลงคลิปหรือลงอะไรผ่านแอปนี้หมดเลยนะครับ มันจะเชื่อมโยงเชื่อมต่อกับของ Facebook นะครับ ให้เราไปทำการโหลดคลิปไปโหลดแอป Creator Studio แบบนี้มานะครับผมนะไปโหลดใน Play Store ได้ ใน Apple ก็ไปโหลดใน App Store ได้นะครับ ทีนี้นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปตรงนี้เลยนะครับผมนะคลิกเข้าไปในแอปเลยคลิกนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะเจอกับคลิปเรานะครับผมนะถ้าใครยังไม่เจอคลิปให้มายังไม่เจอคลิปทั้งหมดนะให้มาที่ตรงนี้นะครับนี่เลยหัวข้อที่2ตรงนี้นะครับคลิก มันก็จะเจอคลิปเราทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้นะครับผมจะลองใส่นะครับตรงนี้ครับตั้งค่าไมค์ OBS Studio เห็นไหมครับก็ลองคลิกเข้าไป ในคลิปนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ทีนี้คลิกเข้าไปนะครับทีนี้นะครับสักครู่นะคลิกเข้าไปแล้วใช่ไหมครับให้เราไปคลิกที่ตรงรูปดินสอตรงนี้นะครับผมนะคลิกปึ้งนะครับ ทีนี้นะครับมันก็จะเห็นชื่อเรื่องของเรานะครับทีนี้มันก็จะบอกว่าให้เพิ่มนะครับภาพขนาดย่อนะครับให้เพิ่มภาพขนาดย่อเราก็เพิ่มเข้าไปนะครับผมนะ ตั้งค่าไมค์ปึ้งตรงนี้นะครับผมนะก็คลิกถัดไปตรงนี้นะครับ คลิกนะครับผมนะ เห็นไหมครับทีนี้นะครับมันก็จะได้ปก ของ คลิปในแฟนเพจ Facebook เราแล้วนะครับผมนะก็จะสวยงามเหมือนใน YouTube เลยนะครับ ทีนี้นะครับให้เราทำการกดบันทึกตรงนี้ครับผมข้างล่างนะกดบันทึกข้างล่างนะครับคลิกเลยปึ้มนะครับ กำลังบันทึกนะครับผมนะถ้าบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมนะก็ถ้ามันยังไม่เปลี่ยนก็ให้เลื่อนลงแบบนี้ให้มันเป็น ลูกศรเป็นวงกลมนะครับผมปื๊ดอย่างนี้เนี่ยครับ เหมือนรีใหม่นะครับผมนะมันก็จะขึ้นหน้าปกมาแล้วดังนั้นนะครับให้เราคลิกกลับคืนนะครับ มันยังไม่มีใช่ไหมก็คลิกนี่แบบนี้เลยเลื่อนลงมาให้มันเป็นลูกศร รีใหม่ ปื๊ดนี่เห็นไหมครับ มันก็จะเป็น ภาพหน้าปกของเราแล้วนะครับ นี่ครับมันก็จะเป็นภาพหน้าปกแล้วนะ คลิปอื่นเหมือนกันนะครับก็ไปไล่ใส่ได้เหมือนกันทีนี้ให้เราลองไปที่Facebook นะครับ MrMoo Channel นะ MrMoo Channel นะครับนี่ครับ ไปดูคลิปล่าสุดนะครับผมนะ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MrMoo Channel นะครับ
เดี๋ยวนะครับ
คลิปนี้ครับ
อย่าพึ่งสิ นี่ครับถ้ามาหน้าเพจนะครับถ้ามาหน้าเพจอย่างเงี้ยมันก็จะเต็มแบบนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่มันจะเล่นอย่างเดียวเลยนะครับนี่เห็นไหมครับข้างล่างเห็นไหมครับทุกคน ถ้ามาในแฟนเพจของเราเนี่ยมันก็จะขึ้นหน้าปกแบบนี้สวยงามนั่นเองนะครับก็ใครนะครับทำได้ไม่ได้ยังไงก็ลองคอมเมนต์มาดูเดี๋ยวผมจะไปอ่านแล้วไปตอบให้นะครับผมนะถ้าใครทำไม่ได้เนาะ ก็วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับสำหรับวิธี ใส่ปกคลิปในแฟนเพจ Facebook ของเรา นะครับทำ YouTube ทำหน้าปกใน YouTube เสร็จแล้วก็เก็บหน้าปกไว้นะครับเก็บไว้ในเครื่องเอาไว้อัพลงในแฟนเพจด้วยอันนี้ก็จะ2ต่อเลยนะครับโอเคก็ประมาณนี้สำหรับวิธีการ ใส่ปกคลิปในแฟนเพจ Facebook ของเรานะครับก็มีโดยประมาณนี้นะครับผมนะก็ใครทำได้ไม่ได้ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้ผมอ่านด้วยนะครับก็ถ้าใครคิดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้MrMoo Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคนะทุกคนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ